อุ้ย
อะไรอ่ะ
และธาตุเหรอ
อีห่าสีน่ากินมากเลยอ่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ล้างตู้เย็นกับเบนชลาทิศและสำหรับ EP นี้เราจะต้องบอกทุกคนเลยว่ามันพิเศษมากๆเลยเพราะว่าล้างตู้เย็นที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยมีแขกรับเชิญเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีใครอยากจะมาคบหากับเรา แต่ว่าวันนี้เนี่ยความพิเศษก็คือเรามีแขกรับเชิญไม่ใช่มีเพียงแค่หนึ่งแต่มีถึง 2 ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณป๊อปและคุณเต๋อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ร้านตู้เย็นของเรานะฮะ
สวัสดีครับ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  เดี๋ยว เวลามันบีบเหรอหรือว่าอะไรทำไมมัน
เราจะได้มีเวลาไปเรื่องคอนเทนต์เยอะๆ เวลาแขกรับเชิญมาร้านตู้เย็นทีไรเนี่ยทุกคนจะจับทางได้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้มาแบบว่าอยากจะมาพิสมัยทำอาหารชิมอะไรหรอกเขาจะมาโปรโมทอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไอ้ยะ
เราจะให้ทั้งสองท่านโปรโมทผลงานชิ้นใหม่
ฮะ
แต่ว่าโดยกฎของเราล้างตู้เย็นทั้งทีเนี่ยเราจะต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นกิมมิควันนี้เนี่ยเราจะเป็นไอติมถังย้อนยุคนะ
ครับ
เพราะว่าจะได้เข้ากับธีมงานที่ทั้งสองคนได้ร่วมงานกันในครั้งนี้นะฮะเขาเรียกไอติมถังใช่ไหม
นี่ ได้ครับ ไอติมถัง
ไอติมแท่งปั่นไอติมหลอดนะ แต่ว่าแต่ละหลอดเนี่ย
ครับ
เราจะ
ไม่เห็นนะไม่รู้มีอะไรบ้าง
มีรสชาติที่ต้องห้ามมอง ต้องมีรสชาติเป็นรสชาติประหลาด
ส่วนใหญ่ก็พวกน้ำอัดลม
หรือเปล่า
น้ำหวานน้ำเย็นปกติ
แต่วันนี้ไม่ใช่รสน้ำอัดลมแน่นอน ถ้าอยากจะโปรโมทอะไรหรือว่าโปรโมทยังไงอะไรเงี้ยหยิบออกมาหนึ่งแท่งและชิมให้เราดูสักหนึ่งคำก่อนแล้ว
กลัว ฮะ
สามารถที่จะโพล่งออกมาได้ว่าเราจะมาโปรโมทอะไรวันนี้
ผมห้ามพูดอะไรออกมาก่อนต้องถ้าจะโปรโมทอะไรต้อง
ห้ามพูด เกี่ยวกับงานห้ามพูดแต่พูดเรื่องอื่นได้แบบว่าชีวิตรักอะไรอย่างเงี้ยพูดได้
เหรอ เหรอ อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ยได้หมด เริ่มจากใครก่อนดีฮะ หรือว่าจะนายออก แล้วเราเกี่ยวอะไรวะเราเกี่ยวอะไรเราจะโปรโมทอะไรอ่ะ
พี่เบนเล่นด้วยป่ะพี่เบนเล่นด้วยป่ะ พี่เบนเล่นด้วย
เป็นก็ต้องโปรโมทด้วย
ได้นะช่วยโปรโมท
พี่เบนโปรโมทตัวเอง
ได้ครับอะไรวะ อันนี้ได้ที่ยัง
ได้แล้ว
เอานะเอานายออกนายออก
มาหน่อยออก
พี่เต๋อก่อนนะครับเอาดิเอาดิ
เอาที่เอาที่
เอาอุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยสีเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูดิสบายเนี่ย
มะเขือเทศอ่ะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะถังขยะถังขยะถังขยะ
เฮ้ยจริงเหรอเต๋อเนี่ย
เฮ้ยสู้ผมกินให้หมดไป
รถแรก
น้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะ
อุ้ย
มีด้วยเหรอ
จริงเหรอวะเต๋อแล้วมึงกินเยอะ
มันเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยมีด้วยเหรอ
เฮ้ยขอชิมนะขอชิมนะ ว้า
อะไรอ่ะน้ำจิ้ม
แกงส้ม บ้าเหรอไอเต็มแล้วแกงส้มวะว้าดูน้ำลายปี๊ดเลยอ่ะ
เฮ้ย
ให้โปรโมทอย่างหนึ่ง
เยอะมากเลยอ่ะเต๋อ
ให้โปรโมทอย่างหนึ่งวันนี้เรามาโปรโมทอะไร
หนังที่ชื่อว่าเฮ้ยลูกเพ่เน่ลูกพ่อนะครับ
หนังภาพยนตร์นะฮะเรื่องเฮ้ยลูกพี่นี่ลูกพ่อแต่ว่าจะเข้าอะไรเมื่อไหร่อย่าเพิ่งโปรโมท น้อยออกกันดีกว่ากูว่าเต๋อโดนคนเดียววะ
ใจร้ายมากเอาแกงส้มมาทำอ่ะ
เออไม่ใช่ใช่ถือว่าใครสู้แล้วออกโดนตลอดก็ถือว่าโดนตลอดทั้งรายการนะเว้ย
ไม่คิดใจคิดว่าเป็นเฮ้ยรสชาติน่ากินได้น่าจะเป็นชาไทยชาไทย
ดูชาไทยดูชาไทย น้อยออก
อุ้ย
ออก
อ้า
ไป
อันนี้ไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหนนะ
ปรากฏนี่เป็นรสชะอมไข่ เข้ากันเมื่อกี้พอดี
จริงเหรอจริงเหรอ
อุ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ยสีสวย อร่อยอร่อย
เฮ้ยยิ้มมียิ้มมียิ้มมียิ้ม
เฮ้ยโอ้ดีอ่ะทำไมโชคดีขนาดเนี้ย
ยังไง
มะพร้าวอ่อน
โอ้ อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ลูกพี่นี่ลูกพ่อเข้าวันที่13ตุลาคมนี้โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกเพ่เฮ้ยลูก
อ๋อ
เฮ้ยลูกพี่
เพ่ เน่ลูกพ่อ
อ่า
เอาเนี่ยลูกพ่อ
อ่า อ่ะ
เอา
กูแล้วเนี่ย
อีกแล้ว
ทำไมมันต้อง
ไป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 อ่ะ
แล้วเนี่ย
สบายนี่สบาย
สบายนะ
ดูก็รู้ อุ้ย
ทำไมมันสีมันดำ
โอ้
โอ้
รู้เลยรู้เลยกลิ่นมันใช่
ย
ยังไง ยังไง
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
อะไร
ยาหอมอะไรก็ด้วย
ยาหอม
หอมแบบ
เออพี่ยาหอมยาหอมยาหอมใครเป็นคนทำอ่ะ
โบราณอ่ะ
อีบอลลูนทำเหรอ
จิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ย
โอ้ ยผมมาก
คุณเอายาหอมมาทำไอติมหลอด
นี่คุณถึงขั้นกินยาหอมเลยเหรอ
คือเฮ้ยลูกพี่นี่ลูกพ่อเนี่ยเป็นละคร
หนัง
romantic comedy
เละไปหมดแล้ว เออ
เป็นหนังที่ครบรสจริงๆนะคุณเต๋อคุณพี่เบนครับคือเรื่องนี้คือทั้งสนุกทั้งแบบแอคชั่นดรา
อ่ะ ครับ
อ่า
ม่าคุณดูนี่แล้วหัวเราะยังไงเนี่ยเรื่องนั้นก็หัวเราะแบบนี้
อ่า
เอ
มันมัน
อ ครบรสครบรสมี
จริง ครบรสมี
อยากดูอยากดู
รสยาหอมไหมมีรสยาหอม
รสยาหอมก็มีด้วยบ้าเหรอ
อ่ะต่อเลยไหมเดี๋ยวต่อไปจะถามอะไรดีนะอยากรู้อะไรดีนะเรื่องนี้ใครกำกับอย่างนี้
อ่ะครับผม เออได้
คนอยากรู้ไหมคนอยากรู้ไหม
อ่ะ
อ่ะอยากรู้อยากรู้เอามาหน่อยออก
หน่อยออก
โดนอีกนะ
ออกโอ้ยรับไปรับไป
ทำไมไม่มี
รับไปรับไปรับไปดิรับไปดิ
โอ้โห
โอ้ย
ดำมาอีกแล้ว
ไม่ดีก็แย่เลย มีสองอย่างเท่านั้น
เฮ้ยอันนี้ดิวกินได้อ่ะ
โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่เหรอโอเคอยู่เหรอ
ก็พอกินได้ใบบัวบกมั้ง
มัน
เอาไปบัวบอกไปบัวบอกเหรออ๋อโอเคกินแก้ช้ำใน
ใช่ป่ะ ไปบอก
ก็
เรื่องนี้ใครกำกับครับพี่โป๊ปครับ
เป็นพี่ใหม่ภวัตครับจากบุพเพสันนิวาสนี่แหละก็คือ้
เล่าสิ โอ
อืม
ทำงานกับผมร่วมกันมาเนี่ยประมาณหลายปีแล้วกำกับทั้งละครทั้งหนังได้ดีเวลาอยู่ในกองแกก็จะไม่เครียดแกจะใส่มุกแบบความน่ารักของตัวละคร
ครับ อืม
ความอิ่มใจคือหนังคือตอนจบเนี่ยในบทมันจะไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่แต่แกก็จะใส่
อ่า เฮ้ยคุณเนียนพูดเกินเหมือนกันเนาะแต่ดีแต่ดีแต่ดีผมชอบ
เกิน
พูดอีกนิดหนึ่งก็ครบทุกอย่างแล้วฮะนี่ครบทุกอย่างพอแล้ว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 
แบบนี้ ก็จะรู้ใช่ใช่ครับ นะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มีความอบอุ่น
เอาคำถามต่อไปอะไรดีนะ
มีนักแสดงคนไหนบ้างมา
มีนักแสดงท่านอื่นมีใดๆน่าสนใจมาเลย
ได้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 
หน่อย
โดนแล้วแหละโดนแล้วแหละอ้
เอากูแล้ว
พี่เบนไป
าว
แล้วกูไปรู้เรื่องอะไรของเขาอ่ะ
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
โอเค
ว่านัก
เดี๋ยว
โอเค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 ได้เอากลางๆไว้ก่อน
แสดงคนไหน
กูรู้สึกว่ากูจะมะพร้าวอ่อนอีกแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่เบนเปลี่ยนมุมละ
สีขาวมันเป็นอะไรไปได้อีกไหม
เฮ้ย ผมรู้เลยสีทาบ้าน
เดี๋ยวก่อนเต๋
จริง
อ
อะไรอ่ะยาธาตุเหรอ
อีห่าสีน่ากินมากเลยอ่ะตอนแรกเลยว่าอุ๊ยอุ๊ยเย็นเย็นหวานหวานสักพักขมบ้าบอมากเลยอ่ะเอาเติบโปรโมทเลยแล้วกันป๊อปครับ
นอกจากมีผมนะครับมีโปแล้วมีน้องแซมมี่ด้วย
ครับ
แซมมี่
ครับ
แซมมี่ได้เป็นนางเอกครับ
อ๋อ
มีเจมส์ไอ้
เรืองศักดิ์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ น้องเจมส์ที่เล่นหนังเหมือนกัน
ครับแล้วก็อีกคนน้องเฟรม
ครับ
น้องเฟรมก็แฟนฉันนี่ฮะ
จากบ้านฉัน บ้านฉันถูกแล้ว
เอาจริงเหรอจริงเหรอ
เนี่ยคุณผิดเนี่ยแล้วคุณก็
เอาเหรอโอเค
บ้านฉันอะไรที่เป็นตลกตลกใช่ไหม
ดู บ้านฉันตลกไว้ก่อนตลกไว้
เฮ้ยเขาไม่ได้แฟนฉันเหรอ
ไม่ได้เล่น
เฟรมไม่ได้เหรอ
นี่ร่วมงานกันจริงป่ะครับผม นักแสดงคับคั่งมากก็ไปดูกันได้เรียกว่าครบรสมีความสนุกสนานมีดราม่าไหม
ครับข้างเยอะ ครับ ใช่ฮะ ม
ดราม่ามี
มีดราม่ามีบู๊
ีดราม่า
บู
มีบูด้วย
มีแอคชั่นด้วยแล้วก็เข้าเดือนตุลานี้แล้ว
13 ตุลา
ใช่ครับ
13 ตุลาอ่ะคำถามต่อไปอะไรดี
นี้
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
อุ้ยอันนี้น่าสนใจนี่น่าสนใจ
ยังไม่ได้เลยมา
ออกออก อ้าว มันเหมือนรู้ใจเลย
เต๋อพักเต๋อพัก
เขย่าเดี๋ยวเขย่าให้เดี๋ยวเปิดให้ด้วยอ่ะ
สีแม่งหลอกอ่ะตะกี้เนี้ยสีแล้วว่าเรารอดแล้วนะ
สีขาวนวลมาเลยเนาะ
เออ โอ้โหสีสวยอ่ะสีนี่
อุ้ย สีสวยเลยสีตุ่นมาก
สีสวยสีสวย
น้ำอ้อยหรือเปล่า
เออน้ำอ้อยหวานหวานปุ๊บไป
อ้าว มะนาว
โอ้
อะไรวะอะไรวะ
โห อะไรอ่ะ
ผมชอบเปรี้ยวอยู่แล้วสบาย
สบายเลยโห
เปรี้ยวกันเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณโปเขาเป็นนักแข่งรถแล้วก็ประสบอุบัติเหตุกึ่งเป็นกึ่งตายเป็นช่วงความเป็นความตาย
ครับ
ใช่
ไม่รู้ว่าจิตเขาหรือตัวเขาเนี่ยได้ย้อนกลับไปในอดีต
อ่าใช่
อ๋อ
ได้ไปเจอกับพ่อเขาในวัยหนุ่มความสัมพันธ์เขาจะเกลียดพ่อมากตอนแรกเนาะแล้วก็เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กันจากจุดนั้น
ใช่
แล้วคุณเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เป็นพ่อ
พ่อเขาครับ
เอาเป็นพ่อเขา
เขาเป็นพ่อโป๊ป
เออพ่อ
โอ้ดีครับอยากดูเต๋อเป็นพ่อโบมานานแล้วคำถามต่อไป
ครับ
พูดถึงแซมมี่หน่อยค่ะ
พูดถึงแซมมี่ที่ร่วมงานกันในเรื่องนี้ก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะมาของอ่ะหน่อยออกดีกว่า
ครับ โอ้ย
นี่ยังขมคออยู่เลยนะ ครั้งหน้าไม่เอาอย่างนี้แล้วนะคะ
ยาหอมยังมาอยู่เลยอ่ะ
น้อยออก
อ้าวรอด
เอานี่ไง
ฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย
สวัสดี อย่าให้รูปลักษณ์ภายนอกมาหลอกเราครับ
ใช่
มันอาจจะดีเฮ้ยโอเค รู้
อ๋อ
ตะกี้ก็โอเค
เลย
รอด
ไอ้ตะกี้ตอนสีขาวก็โอเคครับ ชาไทย อ่ะพูดถึงแซมมี่ร่วมงานแซมมี่หน่อยก่อนครับ
อ่ะแซมมี่เนี่ยก็รับบทเป็น บิลในเรื่อง
บิวในเรื่องชื่อบิวครับ
เขาก็ค่อนข้างที่จะแสดงออกมาเป็นตัวละครได้ดีนะเขาแต่งตัวพีเรียดเขาขึ้นนะ
อยากรู้ถามว่าย้อนยุคนี้ย้อนไปยุคไหนอ่ะ
คือใช่ ก็ประมาณ2499เนาะประมาณนั้นน่ะ
ประมาณนั้น 2005 ต้นๆ 2499ประมาณอยู่ในยุคนั้นเลยครับ
ใช่ ใช่ ประมาณนั้น
นี่คนดูเขาก็ไม่ต้องไปดูแล้วเรารู้หมดเรื่องแล้วนะ
ก็
อ่ะฉากประทับใจดีกว่าฉากประทับใจมาน้อยออก
ถามประทับใจ อันนี้ชอบฉันยังไม่ทิ้งเลยเนี่ย
อร่อย ล้างคอไง
แม่หรือว่าเขาอาจจะประทับใจกันคนละฉากก็กินคนละแท่งไหมล่ะ
ก็ได้
เอาเป็นว่าเราคนละแท่งเลยดีกว่าเราได้โปรโมทตัวเอง
อุ้ยจับมือกัน เฉยเลย
อืม
อันนี้อ่ะ
โอเค
ดูไม่ดีอันนี้ดูไม่ดีอย่าโอเคป๊อปอย่าโอเค
โอ้ โหกลิ่นแม่งไม่ได้ว่ะเต๋อ
โอ้ยกินเดียวสีเดียวกันเลยอะ
โอ้โห โอ้โห
ไม่รู้ว่าไม่กินไม่ได้โปรโมท
คุณรสอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
เอาชิมก่อนสิ
ไม่ได้ ไม่ได้จริง
อุ้ยเต๋อมันกินได้ไงวะ
เนี่ยกูจะอ้วก
อะไรอะ
กูจะอ้วก
อะไร
เออน่าจะแกงเขียวหวานมั้ยเฮ้ยกลิ่นมันคุ้นมากเลยอ่ะ
แต่ เฮ้ยมึงยังกินได้อีกเหรอเนี่ย
หรือพะแนง
ก็แกงเขียวหวานหรือพะแนง
น้ำยา
เออ
น้ำยากะทิเปล่า
น้ำยา
โอ้โห
เฮ้ยผมว่ามาขนาดนี้เอาขนมจีนมาเลยมา
เต๋อมึงกินได้ไงอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ซีนที่ประทับใจของพี่โป๊ปคือซีนไหนฮะ
เป็นซีนที่ไอเนี่ยฮะกินไอติมรสไอเนี่ยไอเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้แกงหวาน
อันนี้น่าจะเป็นซีนที่ไม่ประทับใจ
จะอ้วกเป็นซีนที่เข้ากับพ่อแล้ว เรารู้สึกว่าเราได้บอกความในใจกับพ่อในเรื่องอะไรมาเนี้ย
อืม
คือเราอยากรู้ว่าเราไปเจอหน้าทะเลแบบนี้พี่โป๊ปอินให้เป็นพ่อได้ไง
เนี่ยคือความยาก
อ๋อ
คือมันเล่นหน้าตายตลกตลอดแต่ว่า
ฮะ
คือเราก็ต้องเชื่อว่าทำไมพ่อเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมมันถึงจะแบบเล่นได้
อ่า
ที่ประทับใจผมเป็นซีนแอคชั่นเพราะว่าเบื้องหลังคือทุกคนท้องเสีย
ฮะอันนี้คือแบบในเรื่องจริงคือ
ในเรื่องจริง
เรื่องจริงเลย
ท้องเสีย
เลย
แล้วเป็นวันที่ห้องน้ำอยู่ไกลด้วย
ครับ
มันก็เลยโอ้โหมันจะสลับกันเข้าห้องน้ำอ่ะมันเห็นถึงความทุ่มเทของแต่ละคนในวันนั้นพอซ้อมคิวปุ๊บโอ๊ะ
ก็เลยเป็นแบบ
เหมือนเกงอุ่นไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นนี่พูดเล่นนี่พูดเล่นนี่พูดเล่นพูดเล่น
ไอ้บ้า ตอนนี้ทุกคนเตรียมจับจ้องในซีนนี้มากเลยอะโอเค
ได้
ใช่
เรื่องต่อไปดีกว่าเรื่องต่อไปดีกว่าให้ฝากเลย
ฝากก็ต้องกินป่ะ
ก็ต้องกิน
โอ้โหจะอ้วกอ่ะ
จนหยดสุดท้าย
ไม่น่าพูดหาเรื่อง
เราจะได้ wrap up อีกทีหนึ่งเอาคนละแท่งเลยดีกว่า เป็นแมน
เข็ดเลยอ่ะ
สุดท้ายแล้วโปรโมทไม่มีอะไรแบบไว้ใจได้จริงๆว่ะ
เฮ้ยผมวัดดวงผมวัดดวงเลยผมวัดดวงผมไม่ดูด้วย
พี่เบ
อุ้ย
นเลือกสีดีแล้วอ่ะ
กูเอาสีนี้ดีกว่าดูหลอกๆ
เออมาสิอย่างเงี้ยแหละ
แต่สีก็อาจจะหลอกได้ปะ
กลิ่นก็ดี
กลิ่นไม่ค่อยดีว่ะ
กลิ่นไม่ค่อยดี มะพร้าวหรือเปล่า
มะพร้าวหรือเปล่า
อ๋อ กินดีสีดี
โหระพาอะไรอย่างงี้เปล่า
น้ำแดงน้ำแดง
โอ้โหไม่โชคดีจังวะ กูเอาอีกแล้ว
อะไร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 
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เหมือนเกลือเหมือนแบบน้ำเปล่ากับเกลือ
อ๋อ น้ำเหลือๆทิ้งจากข้างนอก
ไม่ได้ไม่ได้สิ อะไรอ่ะ
น่าจะเกลือ
น้ำปลาแต่ว่าใส่น้ำไปด้วย
ใส่น้ำเปล่าผสม
อ๋อพี่ป๊อปโดนแต่ละช็อตนี้นะให้พี่ป๊อปแบบว่ารับหน่อยดีกว่า
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยของผมน้ำแบบน้ำเขียวธรรมดาเลย
ก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะครับแฟนๆหนังและแฟนละครของผมด้วยนะครับก็ไปดูหนังเรื่องนี้กันเยอะๆนะครับเฮ้ยลูกเพ่นี่ลูกพ่อนะครับ13
ครับ ครับ
ตุลาคมนี้ครับ
คิดว่ามันเป็นหนังที่สามารถดูได้ทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็ได้รับความสนุกสนานได้สาระด้วยมีทั้งบูแอคชั่นโอ้ครบรสทั้งรสยาธาตุรส
ใช่รสได้หมดแกงเขียวหวานเนี่ย
แกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน
ครบรสจริงๆครับไปสนุกกันในโรงกันนะครับ
ครบจริง
ครับก็เชื่อมือได้นะครับนักแสดงสองท่านนี้รวมถึงทั้งผู้กำกับท่านนักแสดงสมทบท่านอื่นๆนะฮะก็
ครับ
ๆครับ
รับรองว่าทุกคนต้องมีความสุขแน่นอนแล้วก็ช่วงนี้เรียกว่ากลับไปเข้าสู่โรงหนังกันได้แล้วนะฮะ
ใช่
ครับ
เพราะว่า
ใช่ได้
ผม
ธุรกิจภาพยนตร์จะได้เดินหน้าต่อไปนะฮะรวมถึงวันนี้ต้องขอบพระคุณแขกรับเชิญของเรารวมถึงทีมงานทุกๆท่าน
จริง ครับ
ปลา
ด้วยนะฮะขอบคุณพี่เต๋อแล้วก็พี่ป๊อบด้วยที่มาเยี่ยมร้านตู้เย็นของเรานะครับสำหรับ
ครับผม
EP นี้ขอลาไปก่อนสำหรับ
อะไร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 
แกงส้มอีกแล้ว EP นี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ